เป็นผู้หญิงค่ะ อยากสร้างกล้ามแต่ก็ไม่อยากข้ามเพศ ควรทำยังไงดีคะ
คำถามนี้นี่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนครับที่เป็นน้องๆที่เป็นสาวหล่อเนาะอยากที่จะแบบพัฒนารูปร่างแล้วก็แบบไม่อยากที่จะใช้ฮอร์โมนแล้วก็ไม่อยากที่จะต้องเจอกับ side effect ต่างๆนะครับผมมันมีวิธีอยู่ครับแต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าความโหดความแน่นความเต็มเนี่ยมันจะสู้กับการใช้ฮอร์โมนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำได้คือ 1 คือฝึก weight training อย่างจริงจัง พวก compound exercise ต่างๆครับ การเล่น bench press squat deadlift ดึงข้อนะครับ แล้วก็การใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนครับผมในการฝึก weight training ครับ จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อได้มากที่สุดในภาวะที่เราทำได้ครับ นี่คือเรื่องที่1นะ อย่างที่2ครับสำหรับน้องๆที่เป็นสาวหล่อนะครับ การทานอาหารครับคือเราเนี่ยนะครับจะมีการสะสมไขมันที่อาจจะบอกว่าง่ายกว่าผู้ชายนะครับดังนั้นการกินพลังงานใน caloric surplus ที่แบบกินบวกขึ้นไปเยอะๆเพราะว่าหวังจะกล้ามใหญ่เนี่ยอันนี้อาจจะเกิดขึ้นยากสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำได้นะคือทานอาหารในค่า caloric surplus เหมือนกัน แต่ให้บวกขึ้นไปเพียงแค่ 10-15% เป็นการทำ clean bulk ครับคือการค่อยๆเพิ่มกล้ามขึ้นไป แต่เราจะต้องกินโปรตีนสูง carb ปานกลางปานกลางในที่นี้คือประมาณ 30%ครับแล้วก็ส่วนที่เหลือคือไขมันดีครับพยายามทำแบบนี้นะครับผมติดต่อกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดคือ 3-6 เดือนครับเพราะว่าการเติบโตของกล้ามเนื้อผู้หญิงนะครับต้องบอกงี้ว่ามันจะเติบโตได้ไม่ได้เร็วแล้วก็เดือดเท่ากับของผู้ชายครับแต่อย่างไรก็ตามการรักษาความสม่ำเสมอไว้การทำอย่างต่อเนื่องฝึก 4-5 วันต่อสัปดาห์และฝึกอย่างเข้มข้นจริงจังดูแลเรื่องของอาหารเป็นอย่างดีครับผมคุณจะมีกล้ามเนื้อที่ชัดคมแล้วก็สวยงามได้เรียกว่าดีที่สุดเท่าที่เวอร์ชันของคุณจะทำได้นั่นเองครับ